รู้จักกฎ 100% แล้ว แต่ไม่รู้จะสามารถทำเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขได้อย่างไรบ้าง ขายเสื้อ1ตัวนะฮะ 1,500 บาท ต้นทุน 500 บาท ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับ
โอ้โห
อันนี้สำคัญมากนะฮะ ผมมีโอกาสได้คุยกับพ่อค้าแม่ขายหลาย ๆ ท่านเลยนะฮะ บอกว่าพี่วันหนึ่งกำไรเท่าไหร่กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ พอไม่ใส่สูตรเนี่ยเราก็ไม่สามารถพัฒนาธุรกิจและบริการของเราในทุก ๆ วันให้มันดีขึ้นนะฮะ เผลอๆขายไปขายมาติดลบก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ คนที่เจ๊งส่วนใหญ่ในธุรกิจไม่ได้ตั้งใจเจ๊ง แต่เจ๊งเพราะว่าไม่ได้ control ตรงนี้ไง
นูทริเนติกส์แลบรับผลิตและสร้างแบรนด์กาแฟ Functional Coffee กาแฟแห่งอนาคต สนใจโทร 099-163-5969
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับ ผมก้องครับ
ผมยุทธครับ
วันนี้เสนอกฎ 100% ภาค 2 ครับ
ครับผม
กดได้ด้วยเครื่องคิดเลขครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่ารู้จักกฎ 100% แล้ว แต่ไม่รู้จะสามารถทำเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขได้อย่างไรบ้าง ผมเองฮะมีโอกาสตอนนี้ก็ทำ coffee นะฮะทำกาแฟก็มีคนถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยของราคา 1,500 บาท ต้นทุน 500 บาท ถือเป็นกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หรือขายเสื้อผ้า 1,500 บาท ต้นทุน 500 เหลือกำไรเท่าไหร่ครับ
เหลือกำไร 1,000 บาท
เหลือกำไร 1,000 บาท กำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับ
โอ้โห
วันนี้ครับวันนี้กฎ 100% ย้ำอีกครั้งนะฮะ ยังไงทุกคนอยู่ภายใต้กฎ 100% ทุกธุรกิจฮะ ราคาขายลบด้วยต้นทุนเท่ากับกำไรกฎ 100% ก็คือว่าทุกอย่างไม่เกิน 100% นะฮะ COG Cost of Goods อันนี้คือราคาอาหารราคาต้นทุนนะฮะ COL ค่าแรงงานกี่เปอร์เซ็นต์ Fixed Cost ค่าน้ำค่าไฟกี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Marketing กี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Rental กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วทั้งหมดจะเป็นกำไรนะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ ส่วนใหญ่ร้านอาหาร ค่าราคาวัตถุดิบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่เกิน 35% นะฮะ เช่นของ 100 บาท มวลสารในการเอามาทำไม่ควรเกิน 35 บาทนะฮะ ค่าพนักงานนะฮะ 100 บาทไม่ควรเกิน 15 บาท Fixed Cost 100 บาทไม่ควรเกิน 5 บาท Marketing 100 บาทไม่ควรเกิน 10% หรือ 10 บาท Rental Fee คือค่าเช่า 100 บาทไม่ควรเกิน 15% ก็คือ 15 บาทนะฮะ 35 บวกด้วย 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 10 บวกด้วย 15 เท่ากับ 80 ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือกำไร 20% ถ้ามี 100 บาท เหลือ 20 บาท ถ้ามี 1,000 บาท เหลือ 200 บาท ถ้ามี 1 ล้านบาท เหลือ 200,000 บาท นั่นจึงเป็นคำถามว่าสถานที่ที่เราเช่าเนี่ยควรจ่ายค่าเช่ากี่บาท ถ้ายอดขายคุณ 100,000 บาท ค่าเช่าก็ไม่ควรเกินสูตรนี้นะฮะ ไม่ควรเกิน 15,000 บาท ถ้ารายได้คุณ100,000 บาท เงินเดือนก็ไม่ควรเกิน 15,000 บาท แต่แล้วแต่ธุรกิจฮะ เอามาสลับสับเปลี่ยนกันได้ แล้วแต่ว่าของเราเป็นคนดีไซน์ อันเนี้ยทำในกระดาษก่อนที่จะลงธุรกิจจริงนะฮะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า profit เราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ อันนี้คือกฎ 100% ฮะ แต่จะใส่กฎเหล่านี้ได้ก็เลยต้องมีคำถามครับ เสื้อผ้า 1,500 บาท ขายเสื้อ 1 ตัวนะฮะ 1,500 บาท ต้นทุน 500 บาท ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับ
โอ้โห
เพราะไม่งั้นถ้าคุณไม่ใส่สูตรเนี่ยคุณจะไม่ทราบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วของคุณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ยอดขาย 200,000 บาท เงินเดือน 42,000 บาท เงินเดือน COL เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายครับ หรือยอดขายของเรานะฮะ 250,000 บาท ค่าเช่า 22,000 บาท ค่าเช่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ไม่ทราบไม่เป็นไรครับ เราเสนอตอนฮะ กด 100% ภาคกดเครื่องคิดเลขลงบัญชีกันนะครับนี่เครื่องดื่ม 65 บาท ต้องการยอดขายเดือนละ 150,000 บาท ต้องขายเดือนละ 2,307 แก้ว อันนี้ต้องลงทุกครั้งก่อนนะฮะ ถ้า COG ค่าวัตถุดิบ 35% เท่ากับ 52,500 บาทนะฮะ นี่อย่าเกินถึงจะเข้าสูตรนี้ fixed cost ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ค่าอินเทอร์เน็ตไม่เกิน 7,500 บาทนะฮะ ถ้า 5% ค่าเช่าถ้า 150,000 บาท ใส่สูตร 15% ต้องไม่เกิน 22,500 บาท เรามาทำง่ายๆ ในข้อมูลของเราให้เป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะครับนำเครื่องคิดเลขขึ้นมานะฮะ อย่าลืมนะฮะ ยอดขายลบด้วยค่าใช้จ่าย เท่ากับกำไรฮะ อันนี้เป็นกฎที่ตายตัวเสมอฮะ ทวนซิ
ยอดขายลบด้วยค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรครับ
อันนี้นะฮะ มาใส่สูตรนะครับ เสื้อผ้า 500 บาท ขาย 1,500 บาท ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขาย อันนี้เอามาปรับใช้กับทุกธุรกิจนะฮะ ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขายครับ เอาสูตรนี้ไปครับ 500 บาท หาร 1,500 คูณ 100 เท่ากับต้นทุนเป็น 33.33% ของราคาขาย แต่ว่าตัวเลขนี้มันง่ายครับ ลองใหม่ เวลาที่เรารับของจากคนอื่นมาขาย เช่น พี่รับล้อสเก็ตบอร์ดมาขาย
ครับ
ต้นทุน 250 ขายไป 990 บาท ต้นทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ง่ายๆครับ ก็แค่ใส่ราคาต้นทุน 250 หาร 990 คูณ
100
25% พอรู้อันนี้แล้วนะฮะ เราก็กลับไปใส่สูตรกฎ 100% เมื่อสักครู่นี้ฮะ จะได้รู้ว่าต้นทุนสินค้าของเราไม่เกิน 35% พออยู่ได้ เงินเดือนไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ได้ อันที่ 2 นะครับ นี่ อันนี้คำนวณรายได้นะฮะ ต้นทุน 500 บาท ขาย 1,500 บาท กำไร 1,000 บาท ของ 1,500 กำไร 1,000 กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้สำคัญมากนะฮะ ผมมีโอกาสได้คุยกับพ่อค้าแม่ขายหลาย ๆ ท่านเลยนะฮะ บอกว่าพี่วันหนึ่งกำไรเท่าไหร่ กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ เอาเป็นบาทได้ไหม พอไม่ใส่สูตรเนี่ย เราก็ไม่สามารถพัฒนาธุรกิจและบริการของเราในทุก ๆ วันให้มันดีขึ้นนะฮะ เผลอๆขายไปขายมาติดลบก็ไม่รู้ด้วยนะฮะ เพราะว่าทำธุรกิจจริงอะตัวเลขหน่วยมันเป็นหน่วยย่อยนะฮะ เช่น เดือนนี้กำไร 753,000 บาท เดือนนี้มียอดขาย1.2 ล้านเดือนนี้มียอดขาย 9 ล้าน ช่วงแรก ๆ ตัวเลขไม่เยอะไม่เป็นไรฮะ แต่พวกเราทุกคนมุ่งหน้าไปสู่นักธุรกิจอายุน้อยร้อยล้าน ตัวเลขมันเยอะขึ้น ต้องใส่เปอร์เซ็นต์ให้ได้ กำไร 1,000 บาท หารด้วยราคาขาย 1,500 คูณ100เท่ากำไร 16.67% อันนี้พอเป็นตัวเลขง่ายๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ราคาขาย 14,900 กำไร 3,000 บาท กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ 3,000 บาท หาร 14,900 คูณ 100 กำไร 20% เวลาเขาถามเราก็จะได้ตอบได้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจเรากำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนี่คือกฎ 100% นะฮะ นี่คือทุกๆอย่างทุกธุรกิจไม่เกินกฎนี่ฮะ คุณมีต้นทุน คุณมียอดขายลบด้วยค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรเสมอ แล้วเรารู้ต้นทุนของเราเท่าไหร่ เราจะต้องใส่สูตรเข้าไปให้แม่นนะฮะ แต่ในช่วงนี้นะฮะ เราสนับสนุนให้ทุกคนนะฮะ มีบัญชีเดียวหรือส่งภาษีนะฮะ ของ 100 บาท หัก VAT เข้าไปจะเหลือกี่บาทครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงและตกม้าตายนะฮะ เพราะว่าถ้าส่งภาษีเนี่ยเราไม่ได้คิด VAT ลูกค้าเพิ่มเนี่ยเขาเรียกว่า include VAT นะฮะ 1,500 บาทมี VAT รวมอยู่ในนั้น เท่ากับต้นทุนราคาขายของเราจะต้องถูกลดลงนะฮะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะฮะ ต้นทุน 500 บาท ขาย 1,500 บาท กำไร 1,000 บาท ถอด VAT แล้วเหลือเท่าไหร่ VAT 7% นะฮะ ง่ายๆเลยครับ อันนี้ผมถนัดเพราะว่าเวลาผม bidding งานราชการเนี่ย สมมุติว่า TOR มา 3 ล้านบาทเนี่ย เราไม่ได้รับเงิน 3 ล้านบาทเต็มๆนะฮะ เราต้องถอด VAT หมายถึงว่า VAT include 3 ล้านบาทเป็นราคากลมๆ มี VAT include อยู่ข้างในนะฮะ ถ้าเราไม่ได้คิด VAT ลูกค้าเพิ่ม แล้วเราจะส่ง VAT เสียภาษีนะฮะ เราต้อง include VAT อยู่ข้างในนะฮะ ง่ายมากครับ เอาราคาขายหารด้วย 1.07 จะรู้ว่าจริงๆแล้วรายรับของเราจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ เราไม่ได้รับ 1,500 บาทนะ เพราะที่เหลือเนี่ยต้องส่ง VAT ครับ วันนี้นะฮะ KongStory ฮะกฎ 100% ภาคกดเครื่องคิดเลขฮะทำให้รู้ว่ากำไรของคุณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ต้นทุนของคุณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ง่ายๆ เอาสูตรนี้มาใส่เครื่องคิดเลข คุณก็จะสามารถใส่กฎ 100% ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะฮะ เป้าหมายของเราเพื่อให้ทุกคนนะฮะมีธุรกิจที่เติบโตไปข้างหน้า และหวังว่าจะได้มาพูดคุยเรื่องตัวเลขอีกนะฮะเพราะสำคัญที่สุดคือตัวเลขไม่เคยโกหกใคร มีแต่เราที่โกหกตัวเองครับ รายการจะจบแต่คนไม่จบนะฮะ พี่คิดช่างภาพสุดหล่อของเรายังไงนะครับ
เมื่อกี้ผมก็ดูแล้วว่าถ้าเราคำนวณต้นทุนเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันได้33.33ใช่ไหมครับพี่ถ้าหักลบกับ100%สูตร100%ซึ่งมันก็ไม่ต้องไปคำนวณกำไรแล้ว
ครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะรายได้ลบค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไร อันนี้คือสูตรเบื้องต้น แต่ส่วนใหญ่ที่จะมักจะมาตายกันเนี่ยก็คือว่าไม่ได้คำนวณว่าต้นทุนแต่ละอย่างเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง เพราะต้นทุนเนี่ยมันมีหลายอย่างเห็นไหมนี่คือทั้งหมดเป็น
ครับ
100% ถ้าเราต้องการกำไรทั้งหมด
20%
20% เท่ากับค่าใช้จ่ายทั้งหมดมันต้องไม่เกิน 80% นะ จะรู้ว่าทุกอย่างไม่เกิน 80% นะ ก็ต้องรู้ว่าเราแบ่งอันเนี้ยอันแรกไว้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในชีวิตความเป็นจริงตัวเลขมันไม่ได้ลงตัวแบบนี้ แต่เราจะรู้ได้เราต้องเอาอันเนี้ยมาคิดในกระดาษในคอมในแผนของเราก่อน เราถึงจะสามารถรันธุรกิจในแบบที่มันเติบโตรายเดือนรายปีได้ เพราะว่ามันก็จะมีคำถามว่างั้นจริงๆแล้วตอนนี้เงินเดือนของเรารายได้ประมาณนี้เงินเดือนเรา 15% เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะก็จะมีคำถามไงว่าเราจะรับพนักงานเนี่ยเราจ่ายไหวไหมตอนนี้ค่าพนักงานมันเป็น 18% แล้วเราก็ต้องหาวิธีไปลดอันอื่น ประสบการณ์ผมนะใจป้ำไงพนักงานรับเพิ่มดีไหมเอ้ยรับเพิ่มรับก่อนจาก 15 เป็น 18 ค่าวัตถุดิบค่าผลิตงาน 35% ผู้ผลิตแพงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้ลดขึ้นมาลงไม่มีอะไรลดลงเลยก็กลายเป็นมันก็ต้องไปกินกำไรปัญหาที่เจอก็คือว่าก็ทำดีขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มคนไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายจนลงกว่าเดิมคนที่เจ๊งส่วนใหญ่ในธุรกิจไม่ได้ตั้งใจเจ๊งแต่เจ๊งเพราะว่าไม่ได้
ลดที่ profit
control ตรงนี้ไงแต่คนที่เก่งมากๆเขาก็อ๋อถ้าลดทุกอย่างได้เป็นเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย profit ก็เยอะขึ้นแต่สำคัญสุดอันนี้คือแผนพอถ้าวางแผนอันนี้ได้มันก็จะแม่นขึ้นแม่นขึ้นการผิดพลาดก็จะน้อยลงครับ